สนุกไหมคะ สนุกไหมเด็กๆ ชีวิต slow life ทุกคนคะ ส่งดอกไม้สวยๆให้ทุกคนค่ะ สวยมาก เรียกว่าเป็นกุหลาบดินได้ไหม มีแต่กุหลาบอันนี้ค่ะบานเต็มเลย ตัวนี้หอมมากสีขาวสวยค่ะ ต้นนี้แหละค่ะที่แดงเต็มต้นอยู่ต้นเดียว <laughs> เขายังไม่บานนะ น่าจะเป็นดอกตูมของเขาค่ะ ตามสาวผู้ไทยมาเดินป่า บรรยากาศป่าเห็นไหม เขาทำทางเดินให้สะดวก ไม่ต้องกลัวถึงจะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีไหมคะทุกคนคะ วันนี้ขอสบายดีในรถนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกสนุกกันนะคะ มาดูกันว่าพวกเราจะพาทุกคนไปทำอะไรติดตามนะ ตามมานะ เพิ่งลงจากรถน้องๆก็วิ่งมาแล้วทุกคนค่ะ เห็นถังอาหาร นู่น ยะ ยะ มากันเต็มเลย สาวผู้ใดมีกับข้าวมาให้นะ กุ๊ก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  Peaches it's not that it's peaches อันนี้ Peaches yeah สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สาวผู้ไทยจะพาทุกคนมาให้อาหารเจ้าเป็ดค่ะ แล้วก็ในอาหารของเราหนึ่งถังเลยนะ ก็จะมีขนมปัง แล้วก็มีข้าวโอ๊ต แล้วก็มีเส้นมาม่าแห้งน้องก็กินนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาให้อาหารเจ้าเป็ดกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะพาเด็กๆไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ เดือน เอ่อกันยานะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกคนดูลุมอยู่ข้างหลัง อ๋อ มีคนให้อาหารเขาอยู่ข้างหลัง ถึงว่าเขาบินมากลัวชนหน้าสาวเลย โอเค เดือนนี้เป็นเอ่อเดือนกันยาฤดูใบไม้ผลิดอกไม้กำลังบานนะคะ สาวไทยคิดว่าประมาณสอง เอ่อประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ข้างหน้าดอกซากุระก็จะบานแล้วทุกคนจะสวยมากๆเลย มา เดี๋ยวเรามาให้อาหารเจ้าเป็ดน้อยกันก่อนค่ะ ดูบรรยากาศสิ ต้นนี้คล้ายๆใบของเขาคล้ายๆใบมะขามแต่ตอนนี้คือสวยมาก สวยมากค่ะ โอเค แป๊บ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  You guys gonna give them? Lisa, don't give them.
Break it up into pieces and
Or you just sit down and let them take from your finger.
Yeah.
Sit down.
No, not all of it. Look.
Sit down. Show her how to do. Sit down. มือหนึ่งก็จะให้ ดูเขาจะกินกับมือสาวผู้ใดไหม ดูสิ มาลูกมา มากิน ไม่กล้ามากินกับสาวผู้ไทยเหรอ กลัวกล้องสาวผู้ไทย <laughs> พอดีว่าวันนี้มีคนมาให้อาหารเขาด้วย อิ่มกันเลยแหละ วันนี้เห็นนกพิราบเยอะมากเลยค่ะ แควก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  เจ้าเป็ดไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะนกพิราบเยอะมาก แควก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 เป็นนกเป็ดน้ำนะคะทุกคนค่ะนู่น ว่ายน้ำเต็มเลย ดัก ดูสาวน้อย ย่าตื่นเต้นดีใจไหม อากินกับมือสาวผู้ไทยหน่อยเร็ว จะกินไหม กินไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วพูแควก เนี่ยค่ะนกเป็ดน้ำสีเขาสวยมาก แควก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  มาเร็วๆมาเร็วๆ <laughs> ยังมีอาหารตรงโน้นอยู่น้องก็เลยไม่มา แควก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 โอ้พี่ออสินให้ข้างๆสาวอุทัย ไม่มาเหรออ่ะ มาเร็วๆมาเร็วๆแควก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 ยืนงง ในดงขนมปัง ดูบรรยากาศบรรยากาศดีมากๆแต่ว่า <laughs> หนาวทุกคนค่ะน้องไม่กล้ามากินที่มือสาวอุทัยดูนกตัวนู้นสวยมากเลยสีน้ำเงินค่ะ น่าจะเป็นนกท้องที่นี่แหละหรือนกพื้นเมืองสาวผู้ไทยจำชื่อไม่ได้แล้วทุกคนค่ะ อู้อลิซาเอาไหมนี่ <laughs> ลูกสาวให้อาหารอยู่ตรงนู้น พี่อาซินเห็นว่ามีแดดออกแต่ว่าอากาศเย็นโคตรทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากอ๋ออาซินมามี see duckling. Did you see duckling over there on the lake? You see duckling over the lake over there? ใครเจอเจ้าเป็ดน้อยมากมีลูกเป็ดด้วยนะ มาน้องไม่กล้ามากินกับมือสาวไทยสาวไทยโยนให้แล้วกัน นู้นลูกเป็ดน้อยไปกันและ สงสัยแม่เรียก อ๋อเพื่อนเขาอยู่ตรงนู้นค่ะ อยู่ตัวนี้สิทุกคนค่ะสีดำเป็นสีน้ำตาลสวยจัง สีเขียวสีน้ำตาล โอ้อากาศเย็นโคตร แล้วนี่ก็มีนก วันนี้เป็นฝูงนกสีน้ำเงิน ฮัลโหล ไอ้สาวผู้ไทยดูหน่อยสาวผู้ไทยไม่จับหรอก อืม น้ำก็ยังใสเลยนะทุกคนนะ เป็ดอยู่ตรงนี้เยอะกันเยอะมากเลยค่ะ อืม วันนี้มีคนมา ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ดูสิ ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นดอกแคหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็จะพาทุกคนเดินดูรอบๆปล่อยให้เด็กๆให้อาหารเป็ดไปนะคะ นี่ สาวผู้ไทยคิดว่าเขาคงมาตัดหญ้าน่าจะประมาณเมื่อวานนะคะ เพราะหญ้ายังเขียวอยู่ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนค่ะ สวยไหม ตรงโน้นมีนกบินด้วย เป็นป่าที่ติดกับทางหลวงนะทุกคนนะ หลังจากป่าตรงนี้ไปนี่เป็นทางหลวงนะคะทุกคนค่ะ ดูอุดมสมบูรณ์มากๆเลย ดูวิว สวยงามค่ะ นู่น เด็กๆให้อาหารเจ้านกเป็ดอยู่ตรงนู้นค่ะ ดูบรรยากาศทุกคนค่ะ สวยไหม เดี๋ยวสาวผู้ใดจะไม่ค่อยถ่ายเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยว เอ่อ เซฟแบตไว้ เอ่อ ไปถ่ายที่ สนามเด็กเล่นกันด้วยค่ะ แต่ว่าสาวผู้ไทยพาทุกคนแวะมาดูดอกดอกไม้ตรงนี้ก่อน ที่เป็นสีขาวๆนั้นน่าจะเป็นดอก เอ่อ เชอรี่นะคะ ดอกเชอรี่ แล้วก็สี ขาวๆเขียวๆตรงเนี้ย เป็นดอกแคหรือเปล่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกสาวผู้ไทยทีนะคะ เดินลัดเลาะมาคนเดียว นี่ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยมาเจอนี่ ดอกอะไรอ่ะ เอ้ย สาวผู้ไทยคิดว่าเขาคือดอกแค แต่ไม่ใช่ แต่ว่า เขาเหมือนอ่ะ ดอก บ้านสาวผู้ไทย เอ่อ บางคนอาจจะเรียกถั่วและหรือเปล่า บ้านสาวผู้ไทยเรียกถั่วแฮทุกคนค่ะ ดูสิ สวยมาก เต็มต้นเลย ต้นอย่างใหญ่ ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้เขามีกลิ่นหอมด้วยทุกคนค่ะ กลิ่นหอมอ่ะ หอมจริงๆ สวยไหม ส่งดอกไม้สวยๆให้ทุกคนค่ะ สวยมาก สวยจริง แล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะ หอมจริง ดูทุกคนดูสิ ใหญ่โตมหึมา ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นดอกเชอรี่ค่ะ ว้าว สวยจริงๆ นี่ให้ดูแบบดูกล้องใกล้ๆทุกคนค่ะ ดอกเขาสวยมาก ดอกเขาสวยนะ เป็นดอกถั่วทุกคนใช่ถั่วไหมคล้าย ถั่วป่า แต่ว่ากลิ่นหอมจริงทุกคนค่ะ หอมมาก แล้วดูผึ้ง หอมมาก ขาวเต็มต้นเลยทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหม ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำ แล้วก็เป็นแม่น้ำเหมือนมีน้ำตกเล็กๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราไปไม่ได้เพราะว่าทางชำรุดนะ สวยมาก ทุกคน <laughs> ดอกสวยจริง ส่วนตรงโน้นเป็นซากุระนะคะ ในดอกเชอรี่ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ใหญ่นะ สีขาวค่ะ ตอนนี้สีขาวมีผึ้งจับด้วย สวยไหมคะ โอ้โห อากาศเย็นมาก บรรยากาศท้องฟ้าไม่มีเมฆ แต่ว่าอากาศเย็นจัดเลยค่ะทุกคนค่ะ ขาวเต็มต้นหอมฟุ้งมากมายทุกคนค่ะ ลมพัดเย็นเย็น คุ้มค่ากับการออกมาเดินรับอากาศบริสุทธิ์ สวยมาก เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่สนามเด็กเล่นเลยแล้วกันนะ สวยมาก สนุกไหมคะ สนุกไหมเด็กๆ ให้อาหารเขาเหรอลูก ให้หมดแล้วเราค่อยไปสนามเด็กเล่นกันค่ะ พี่ออสซินโยนให้โยนให้แล้วหนุน เขาค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วแหละ เพราะว่ามีคนมาให้เยอะแล้ว แป๊บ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 นู่นไปกินกับเด็กๆนู่น สาวผู้ไทยไม่มีค่ะ เด็กๆเอาให้นู่น ไปกินกับน้องอลิสาไป <laughs> แป๊บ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  ชีวิต slow life ของประเทศนิวซีแลนด์ทุกคน ชีวิต slow life ค่ะ บรรยากาศ ดีดี ชีวิต slow life ทุกคนค่ะ
พอมาถึงตรงนี้มีใครจำคลิปที่เราเคยมาให้อาหารเจ้านกเป็ดกับเด็กๆครั้งก่อนบ้าง ครั้งก่อนเรามานะคะ ใบไม้เขียวขจี แต่ว่ามาครั้งนี้ใบไม้ร่วงหมดแล้ว อีกสักพักเดี๋ยวน้องก็กลับขึ้นมา เขียวขจีสวยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยขึ้นคลิปให้ดูนะ ถ้าใครจำไม่ได้
สาวผู้ไทยเหรอ สาวผู้ไทยไม่มีอาหาร สาวผู้ไทยไม่มีอาหารหรอกนู่น เด็กๆให้อยู่นู่น บรรยากาศสวยงาม อืม ไปให้อาหารหมดแล้วครับ กินจนหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นกัน มาถึง สนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างใหญ่มากทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็จะปล่อยเด็กๆนะคะ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกับพ่อบ้าน เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปเดินลัดเลาะป่าดูว่ามีดอกไม้ป่าอะไรที่บานบ้างนะคะ ทุกคนคะ ได้ออกมาทั้งทีก็อยากจะพาทุกคนมาเลาะเก็บบรรยากาศ เขียวขจีมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ก็อาจจะลมแรงนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ถ้าได้ยินเสียงลมพัดบึมๆยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อยู่ในร่มอากาศเย็นเจี๊ยบเลย พอโดนแดดก็คืออบอุ่นขึ้นมาหน่อยนึง ไป ขึ้นเขาลงเขา เดี๋ยวไป ดูเด็กๆก่อนค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ สาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปเดินเลาะป่ากับสาวผู้ไทยนะ ตามมาตามมา สาวผู้ไทยปล่อยให้เด็กๆเล่นที่สนามเด็กเล่นตรงนี้กับพ่อบ้านนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาทุกคนไปเลาะดูดอกไม้กัน น่าจะเป็นกุหลาบพันปีค่ะ แต่ว่าซากุระสาวผู้ไทยเห็นเขาบานนิดหน่อยค่ะ ยังบานไม่ค่อยเยอะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาเลาะกัน ดูบรรยากาศ โอ้ แดด แดดอบอุ่นมาก นี่คือป่า ป่าอันน้อยๆนิดๆของเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าด้านในนั้นมี มีเอ่อเขาทำถนนทางเดินให้แบบ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลยนะทุกคน เป็นป่าในเมืองนะคะ พอได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์พอได้หายใจหายคอกันนะทุกคนค่ะ ไป เราเดินเข้าป่ากัน ดูบรรยากาศ น้องยังบานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ กุหลาบพันปีนะ กุหลาบพันปีค่ะ ก็สวยๆ น้องยังบานไม่ค่อยเยอะค่ะ และก็นี่ทุกคนค่ะ ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าสาวผู้ไทย เอ่อจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ดอกไม้เยอะเกินนะคะ ทุกคนจำชื่อได้ไม่หมดแล้วทุกคนค่ะ สวยๆเลยนะ ต้นของเขา ตัวนี้จะเป็นดอกไม้ที่ เอ่อ ทนหนาวแล้วก็มีอายุค่อนข้างยืนค่ะทุกคนค่ะ นี่สวยมากเลย กุหลาบพันปีน้องยังไม่บานค่ะ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าค่ะทุกคนค่ะ สาวไทยก็กลัวว่าน้องจะบานแล้วนะ สะ มากะเวลาผิดนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ มีบานให้ชมนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้สีชมพู กำลังบานกำลังตูมๆเลยทุกคนค่ะ รออาทิตย์หน้ากัน ดอกไม้ตุ่มๆ ป่าละเมาะ เรากำลังจะเข้าป่าละเมาะกัน เจอแต่ดอกเจ้าเนี่ยทุกคนค่ะ บานเต็มเลย มีหลากหลายสีเลยค่ะ สวยไหมคะ นี่จะเป็นสีม่วงๆอมชมพูค่ะ สวยเนาะ บรรยากาศป่าอันเงียบสงบ สงบมาก มาเดินคนเดียวกลัวไหม ดูป่าสิทุกคน ดูบรรยากาศป่า เราไม่กลัว เพราะว่าสาวผู้ไทยมากับพี่ๆทุกท่าน ตามสาวผู้ไทยเข้าป่ากัน กุหลาบพันปียังไม่บาน อันนี้ขอเรียกว่าเป็นกุหลาบดินได้ไหม มีแต่กุหลาบอันนี้ค่ะบานเต็มเลย มีหลากหลายสีด้วยนะ ไป เราไปเข้าป่ากัน เอ่อ ตรงโน้นเป็นคาเมเลีย เอาไปคิดว่าอาทิตย์หน้าค่ะน้องน่าจะเริ่มบานนะ บรรยากาศป่าคือเงียบเหงามาก ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวเพราะว่ามีท่านผู้ชมมาด้วย นี่คือกุหลาบพันปีแบบต้นใหญ่ๆนะคะ บานนิดหน่อย วันนี้มาเดินคนเดียว เด็กๆอยู่กับคุณพ่อบ้าน เดี๋ยวสาวผู้ได้หมุนให้ดู บรรยากาศป่าเห็นไหม เขาทำทางเดินให้สะดวก ไม่ต้องกลัว ถึงจะเงียบ ถึงจะเงียบแต่ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์มาก ทางเดินก็สะอาดสะอ้านมากค่ะ ทุกคนค่ะ ทางเดินสะอาดสะอ้าน สามารถเข็นรถเข็นพาลูกเล็กเด็กแดงมาเดินได้ แล้วก็คนที่นั่งวีลแชร์ก็มาเดินได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ดูสิ สบายไหม ตามสาวผู้ไทยมาเดินป่า ดูเสื้อกันหนาว เสียดายดอกไม้ไม่บาน ตั้งใจว่ามาชมดอกไม้บาน แต่ว่าดอกไม้ไม่บาน เลยพาทุกคนมาเดินป่า กลับกล้องดีกว่าเนาะ ทุกคนจะได้ชมบรรยากาศป่าไปด้วยกันค่ะ นี่ป่าเราสะอาดสะอ้านมาก ใครๆก็มาเดินได้ วีลแชร์ก็มาเดินได้ เดี๋ยวพาทุกคนลัดเลาะป่าแป๊บหนึ่งนะ มีเก้าอี้ให้พักเหนื่อยด้วยนะ ดูทางเดินทุกคนค่ะ ในป่านี้มีแค่สาวผู้ไทยคนเดียว บอกทุกคนสาวผู้ไทยเดินป่าไม่กลัวเหรอ เขาเป็นป่าละเมาะเล็กๆค่ะ ดูดูมอสขึ้น ดูมอสดูก้อนหิน มีมอสเต็มเลย <laughs> น่ารักค่ะ เป็นป่าที่น่ารักน่ารัก อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กัน ชุบชุบชุบ อืม มาสูบอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ ต้นไม้ เขียวขจี สวยไหมเอ่ย กล้องกลับมา อืม เจอเจ้านก นก นกตัวเนี้ย ขุดคุยเก่งมาก ขุดคุยเก่งมากเลยเราน่ะ มอสขึ้นเต็มเลยค่ะ ไหม เดินออกมาก็เป็นลานจอดรถอีกแห่งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีซากุระบานหรือยังเอ่ย ซากุระยังไม่บานค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่านู่นบานอยู่บนเนินเขานู่น กำลังบานนิดหน่อยเห็นสีชมพูไหมเอ่ย ตรงที่สาวผู้ไทยมาน้องยังไม่บานค่ะ ไม่เป็นไรอาทิตย์อีกสองอาทิตย์รออีกสองอาทิตย์นะ ถึงดอกไม้ยังบานไม่เยอะแต่ก็ไม่ถือว่ามาผิดเที่ยวค่ะทุกคนค่ะ ก็ยังได้พาเด็กๆออกมาเล่น แล้วก็มาชมบรรยากาศมาดูว่าอย่างน้อยอีกต้องรออีกกี่วันนะคะ ดอกไม้ถึงจะบานนะ สาวไรคิดว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ครึ่งค่ะ น้องจะบานสะพรั่งเลย แต่ก็ยังมีดอกไม้อย่างอื่นให้ชมเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ผิดหวัง อย่างน้อยก็ได้ออกมาพักผ่อนสายตาพักผ่อนจิตใจ แล้วก็เป็นกุหลาบพันปี ไป เราเดินกลับไปหาเด็กๆกันค่ะ นี่มีดอกไม้ป่าให้ชมอยู่นะ มีส่วนใหญ่เป็นคาเมเลียค่ะ โอ้ อันนี้น่าจะคล้ายๆ นี่เป็นแมกโนเลียนะ แมกโนเลียสายพันธุ์นี้สาวผู้ใดเพิ่งเคยเจอ แต่ว่าดูสิ หอมมาก ตัวนี้หอมมาก สีขาวสวยค่ะ ว้าว สวยไหมเอ่ย ไม่เจอซากุระแต่เจอแมกโนเลียก็เอานะ สวยมาก แมกโนเลียทุกคนค่ะ ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆค่ะ แต่ว่าดอกเขาบานเต็มเลย กลิ่นหอม ฟุ้งมากเลยทุกคนค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งมากเลย ดอกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเอ่อลมพัดนะคะ น่าจะลมพัดพายุเข้าเนาะ แต่ก็ยังสวยอยู่เนาะ สวยมาก สวยนะ
และถัดมาตรงนี้คือโรโดเดนดรอนนะคะ เป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นนะ
คือบานแดง มีอยู่ มี มีอยู่แค่เราต้นเดียวนี่แหละที่แดงเต็มต้นอยู่เนี่ย สวยนะ เจอกุหลาบพันปีต้นนี้แหละค่ะ ที่แดงเต็มต้นอยู่ต้นเดียว <laughs> แต่น้องก็สวยนะ เห็นไหม แดงๆสดๆเลย ใบของเขาน่าจะเป็นเจ้ามอสค่ะ เจ้ามอสกำลังขึ้นนะคะ เจ้ามอสคือขึ้นได้ทุกที่จริงๆ สวยนะ สวยมากๆเลย ดมดม ผึ้งตัวโตมากทุกคนค่ะ มุดเข้าไป มุดเข้าไป สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิต ถัดมาต้นนี้ก็เป็นแมกโนเลียเหมือนเดิมค่ะ ว้าว ต้นนี้ดอกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ดอกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ นู่นสูงไปนู่นเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นสีขาวๆตรงนู้นกันค่ะ สีขาวๆนู้นคือดอกอะไร อ๋อ แมกโนเลียต้นใหญ่เหรอ แต่ว่าทำไมแมกโนเลียสายพันธุ์ใบเขาไม่ค่อยเหมือนกัน นี่ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือขาวเต็มต้นเลย นู่นสวยไหมจ๊ะ ส่วนนี้คาเมเลียขาวอมชมพูค่ะ ทางต้นมีแค่ดอกเดียวทุกคนค่ะ โชคดีขนาดไหนที่เราเจอเนี่ย ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ พอเดินไปสักพักทุกคนเจออีกต้นค่ะ เป็นสีชมพู สีขาวอมชมพูค่ะ ต้นเล็กๆนะ ต้นนี้ก็ถือว่ามีดอกเยอะพอสมควร แต่ต้นแรกที่เราเจอมีแค่ดอกเดียวค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้มี ต้นนี้มีหลายดอกอยู่นะคะ ดูสิ เดินมาสักพักเจอคาเมเลีย ขาวอมชมพูค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้มีหลาย มีหลายดอกอยู่ค่ะ อืม สวยนะเนี่ย เห็นไหม สวยไหมคะ สวยสวยเลย ถึงว่ากล้องสาวผู้ไทยดูแปลกๆ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก ต้นไม้ใหญ่ๆ คาเมเลียสีชมพู บรรยากาศสวยงามไหมคะ ตรงนี้จะเป็นโซนกุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบพันปี เอ่อ ต้นเล็กดอกเล็กนะคะ แล้วก็น้องยังไม่บานค่ะ รออีกสักพักนะสาวผู้ไทยคิดว่า ก็ดูบรรยากาศรอบๆสวยงามมาก สาวผู้ไทยถ่ายคลิปมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่า กล้องสาวผู้ไทยคือไม่ได้ซูมให้เล็กลงทุกคนค่ะ ดูสวยงามค่ะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว หวังว่าทุกคนคงชอบกับการชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปทำอะไรนั้นรอติดตามนะคะ บรรยากาศ อืม กุหลาบดินไม่เอ่ย ตัวนี้เป็นแมกโนเลียสีชมพูนะคะ แมกโนเลียสตาร์สีชมพู สวยไหมเอ่ย สวยมากๆเลยค่ะ นี่สวยไหมคะทุกคนคะ Good boy เดี๋ยวสาวผู้ใดขึ้นชื่อให้อีกทีนึงนะคะ น้องสวยมากเลยทุกคนค่ะ ต้นเล็กๆนะนี่ ต้นเล็กมาก ต้นเล็กขาวเต็มต้นเลยค่ะ ไม้ป่าค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในป่า <laughs> สีเหลืองสวยนะ ทุกคนว่าเขาบูมแล้วหรือยัง ทุกคนคิดว่าเขาบานแล้วหรือยัง เออ สาวผู้ไทยคิดว่าเขายังไม่บานนะ น่าจะเป็นดอกตูมของเขาค่ะ อืม สวยมากเลย ดอกอะไรคะเนี่ย สาวผู้ไทยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงชอบกับการมาเดินป่ามาให้อาหารเจ้านกเป็ดน้ำกับเพื่อเรานะคะ สาวผู้ไทยขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่อยเจอกันคลิปถัดไป คลิปถัดไปนั้นสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปทำอะไรรอติดตามนะคะ ส่วนใครที่ชอบทำขนมสูตรง่ายๆ สูตรแม่บ้านขี้เกียจก็อย่าลืมกดติดตามมาดูคลิปทำขนมง่ายๆกับสาวผู้ไทยนะ ค่อยเจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ไปหาเด็กๆก่อนนะ บรรยากาศแดดออก บาย